อีกเรื่องหนึ่งที่เราไม่ไม่ไม่ดูไม่ได้ภาษีทรัมป์อาจารย์นะฮะ
โอ้โห มาแล้วนะครับ เริ่มมีการวิเคราะห์ภาพรวมนะครับ
ครับ
ถึงผลกระทบไม่ใช่เฉพาะกับเรา
อืม
แต่ว่าดูภาพรวมของกลุ่มประเทศคู่ค้าสำคัญของเราด้วยนะครับ
ครับ
ว่าจะมีผลกระทบยังไงนะฮะ คุณนันทพงศ์จีระเลิศพงศ์นะผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้า ของกระทรวงพาณิชย์ นะครับ พูดถึงปัจจัยเสี่ยงนะฮะ
ครับ
อันนี้ก็ปัจจัยเสี่ยง อันนี้เราพูดกันหลายสัปดาห์แล้วนะครับเรื่องเกี่ยวกับภาระหนี้ครัวเรือน
ครับ
เรื่องเกี่ยวกับการฟื้นตัวของตลาดแรงงานนะครับ ตลาดโลกชะลอตัว
อืม
นะฮะ การผลิตและการส่งออกของไทยที่มีมิตินะครับชะลอตัวอย่างมีนัยสำคัญ
ครับ
นะฮะ อ่าแต่ก็มีด้านบวกนะครับ ก็คือว่าการส่งออกอาจจะมีปัจจัยสนับสนุนจากนโยบายการเงินที่ผ่อนคลายนะครับ
อืมพวกดอกเบี้ยใช่ไหมอาจารย์
อ่า ใช่ครับ ความต้องการของความมั่นคงทางอาหารที่ทั่วโลกตอนนี้กังวลกำลังกังวล
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็การปรับห่วงโซ่อุปทาน ซึ่งเราอาจจะเป็นส่วนหนึ่ง
อืม
นะครับ ที่จะเข้าไปมีบทบาท
ครับ
นะครับ ในการดึงห่วงโซ่อุปทานพวกนี้ขึ้นมาได้นะฮะ
อืม
ส่วนการกีดกันทางการค้าตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นธีมหลักเลยนะฮะที่
ครับ
จะส่งผลกระทบในปี หกเก้า นะครับเขาบอกว่าในปี หกแปด เนี่ย front loading กันไปเต็มที่แล้วตัวเลขสูง
ครับ
ไม่ใช่เฉพาะบ้านเราเป็นกันหมดเลย
ครับ
นะครับ แล้วพอมาปีนี้เนี่ยนะฮะก็ส่งผลกระทบให้ทั้งเราและรวมไปถึงคู่ค้านะครับของเราเนี่ย
อืม
เศรษฐกิจชะลอตัวลงด้วย
ครับ
นะฮะ